สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนมา ปลูกจิงจูฉ่ายค่ะ ชำเอาไว้ก่อนค่ะ มีพันธุ์เยอะเลย เอามาชำๆไว้ก่อน เนี่ยค่ะ จะเอามาชำไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ต้นเล็กๆก็เอามาชำไว้ก่อน เดี๋ยวพอโตก็ ขยายค่ะ เนี่ยค่ะ ชำไว้ กับ <laughs> ไม้ด่าง อันนี้ปูเล่ที่ตัดยอดนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มจะรัดแล้วค่ะ ยังสดชื่นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอา จิงจูฉ่ายมา จิ้มจิ้มไว้ค่ะ อันนี้ตัดมาอีกค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะเลยค่ะ จะเอามาใส่ไว้ใน นี่คือข่าค่ะ เนี่ยค่ะ จิ้มเอาไว้ เดี๋ยวพอเขา รัดดีก็ขยายค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ ออกรากแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ตัดมา 2-3 วันเอามาใส่ถุงอบไว้ก่อน ออกรากค่ะ จิ้มจิ้มไว้เดี๋ยวเขารัดค่อยขยายค่ะ เยอะมากๆเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาออกรากแล้ว แล้วก็จิ้มเข้าไปเลย เดี๋ยวพอเขาแข็งแรงดีก็ย้ายลงกระถางอีกค่ะ อันนี้เอามาฝากเขาไว้ก่อน ชำค่ะ ชำไว้ มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆจิงจูฉ่าย ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะยังไม่โตแล้วก็ฝากเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอจิงจูฉ่าย ไม่นานนะคะ 2 อาทิตย์เนี่ยก็รัดดีแล้วค่ะ ก็ย้ายลงกระถาง กินไม่ทันแล้วค่ะเยอะแยะหมดเลย ปลูกไม่ยากนะคะจิงจูฉ่าย แต่ว่าถ้าเขาออกดอกไม่ได้นะคะ ออกดอกแล้วจะตายแล้วตัดดอกทิ้งค่ะ เอาแต่ยอดแบบเนี้ย มาขยายค่ะ เดี๋ยวพอแตก ใบขึ้นมานี่จะสวยเลยนะคะ ฝากขาไว้ก่อนนะคะ รดน้ำก็จะได้รดน้ำทีเดียวได้สองอย่างเลยค่ะ ไม่เปลืองพื้นที่ ชำไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ต้นแบบนี้รัดขึ้นมาแล้วสวยนะคะ แข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ โคนปูเล่ที่ตัดยอดไปเนี่ยค่ะ รอให้แตกแขนงค่ะ เราก็เอาจิงจูฉ่ายมาฝากเขาไว้ด้วยค่ะ ฝากไว้ ไม่เปลืองพื้นที่ค่ะ ให้เขารัดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยาย ลงกระถางนะคะ ยังไม่หมดนะคะ นี่ยังอยู่เยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เรามาเจอ จ๊ะเอ๋ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ